เมื่อไม่นานมานี้ผมเพิ่งได้มีความเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่อง อจินไตย และเรื่องธรรมอันเกิดมาแต่เหตุ ส่วนตัวผมมีความสงสัยว่าในจักรวาลนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และในเมื่อพระพุทธองค์เป็นสัพพัญญู หรือว่าเป็นผู้ที่รู้ทุกอย่างในโลกธาตุนี้แล้ว ทำไมท่านถึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอจินไตย ซึ่งอจินไตยหมายถึงสิ่งที่รู้หรือพยายามที่จะรู้แล้ว มีส่วนที่จะทำให้เป็นบ้าได้ ผมขอยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์ Apple อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโทรศัพท์รุ่นที่หนึ่ง หลายคนก็อาจจะตอบว่าเพราะสตีฟ จ็อบส์ เดี๋ยวเรามาลองไล่กันดูนะครับว่าสิ่งที่แท้จริงที่ทำให้เกิดโทรศัพท์ Apple รุ่นที่หนึ่งคืออะไร ถ้าเกิดไม่มีสตีฟ จ็อบส์ก็ไม่มีโทรศัพท์ Apple รุ่นที่หนึ่ง ถ้าไม่มีความรักของพ่อแม่ของสตีฟ จ็อบส์ก็คงไม่เกิดสตีฟ จ็อบส์ขึ้นมา ถ้าไม่มีปู่ย่าตายายก็คงไม่มีพ่อแม่ของสตีฟ จ็อบส์ ถ้าปู่ไม่เอาดอกไม้ไปให้ย่าก็คงไม่มีพ่อของสตีฟ จ็อบส์ และถ้าวันนั้นชาวสวนที่ทำไร่ปลูกดอกไม้ ดันไปทำอาชีพขายเนื้อ ปู่ก็คงไม่ได้ดอกไม้ไปจีบย่า และถ้าพ่อแม่ของชาวสวนไม่ได้รักกัน ก็คงไม่มีชาวสวนที่ทำให้มีดอกไม้ เพื่อที่ปู่จะได้เอาดอกไม้ไปให้ย่าและเกิดพ่อของสตีฟ จ็อบส์ขึ้นมา นี่เป็นเพียงตัวอย่างง่ายๆที่ทำให้สับสนใช่เล่นเลยใช่ไหมครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เหตุปัจจัยมันมีเยอะมากๆเลยครับ เช่น อารมณ์ความรู้สึก สถานการณ์ในแต่ละขณะเวลา สภาพแวดล้อมในอดีตในปัจจุบัน สิ่งที่เราปรุงแต่งไปในอนาคต ซึ่งบางผลอาจเกิดจากสิบสิบปัจจัย หรือเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านปัจจัยก็ได้ ผมจะขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง เพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ผมขอตั้งคำถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณเกิดมาบนโลกใบนี้ คุณก็อาจจะตอบผมว่าเพราะพ่อกับแม่มีเซ็กกัน ก่อนที่พ่อจะได้มาเจอกับแม่นั้น เพราะพ่อตัดสินใจลาออกจากบริษัท A และบังเอิญมาเจอกับแม่ที่บริษัท B และการที่พ่อได้ทำงานในบริษัทก็เพราะพ่อตัดสินใจเรียนจนจบปริญญาตรี เหตุที่พ่อเรียนจบปริญญาตรี เพราะพ่อเชื่อเพื่อนคนที่หนึ่งมากกว่า ซึ่งเพื่อนคนที่หนึ่งจะชวนพ่อไปเรียนหนังสือเสมอ แต่เพื่อนคนที่สองจะชวนพ่อไปกินเหล้าอยู่เสมอ และก็ไล่ยาวถึงเหตุถึงปัจจัยของเพื่อนคนที่หนึ่งคนที่สองที่ส่งผลต่อพ่อ ทุกอย่างที่มากระทบผัสสะของพ่อตั้งแต่เกิด หูตาจมูกลิ้นกายใจ ล้วนส่งผลต่อการตัดสินใจของพ่อ ไล่ไปจนถึงปู่ย่าตายาย และไล่มาถึงฝั่งของแม่ด้วยเช่นกัน จนถึงตอนนี้ คุณคงรู้สึกว่าเมื่อเราไล่เหตุไล่ปัจจัยไปเท่าไหร่ ก็ไม่พบจุดเริ่มต้นสักที นี่แค่เหตุปัจจัยในระดับบุคคลเท่านั้นนะครับ แล้วคุณลองนึกในระดับโลก ในระดับดวงดาว หรือในจักรวาล มันจะต้องมีเหตุมีปัจจัยมากกว่าระดับบุคคลกี่เท่า คุณลองคิดดูถ้าคุณเอาเวลาทั้งชีวิต เพื่อที่จะมาหาเหตุในเรื่องของอจินไตย ถ้าคุณทุ่มเทกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นบ้าแน่นอนครับ ซึ่งไม่ว่าคุณจะใช้เวลากี่ล้านกี่แสนกัป คุณก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ เว้นแต่ว่าคุณจะบำเพ็ญเพียรจนกลายเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป แล้วถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าอยากให้เรารู้เรื่องอะไร พระพุทธเจ้าอยากให้เรารู้อริยสัจสี่ และทางแห่งการดับทุกข์เท่านั้น แล้วทำไมพระพุทธองค์ถึงไม่สรรเสริญปาฏิหาริย์ สิ่งอัศจรรย์ หรือสิ่งที่เหมือนจะเหนือธรรมชาติ คุณลองนึกภาพตามนะครับ คุณมีพลังพิเศษเหมือนใน X-Men เลยครับ คุณเหาะได้ คุณควบคุมจิตใจคนได้ คุณบังคับสิ่งของได้ คุณสามารถรักษาบาดแผลตัวเองได้ แต่พอเวลาผ่านไป หนึ่งร้อย ปี หรืออาจจะ สองร้อย ปี ในท้ายที่สุดคุณก็จะตาย หรือถ้าเกิดว่า คุณเป็นเทวดา คุณเป็นพรหม คุณมีอายุอยู่ได้เป็นล้านล้านปี มีอายุอยู่หลายสิบกับหลายแสนกับ สุดท้ายยังไงคุณก็ต้องตาย นี่คือสิ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะ ตัดสินใจสละราชสมบัติ เพื่อออกตามหาสัจจะความจริง และมรรควิธีที่ทำให้เราไม่ต้องตายอีก ในที่นี้ผมขอเข้าอีกหนึ่งประเด็น ว่าเจ้าชายสิทธัตถะเห็นแก่ตัว ทิ้งลูกทิ้งเมียเพื่อออกบวช มาถึงตรงนี้ผมขอถามคุณว่า ถ้าให้คุณโยนทิ้งหนึ่งร้อยบาททิ้งไป คุณจะกล้าทำไหม พวกคุณบางคนก็อาจจะกล้า แล้วถ้าเป็นแบงค์หนึ่งพัน คุณยังจะกล้าไหม จาก หนึ่งพัน คนที่ได้ฟังคลิปนี้ ก็อาจจะมีสักหนึ่งคนที่กล้าทำ แล้วถ้าให้คุณทิ้งบ้าน ทิ้งรถ ทิ้งทรัพย์สินที่คุณหามาทั้งหมด คุณยังจะกล้าไหม ผมอยากให้คุณลองจินตนาการเพิ่มขึ้นไปอีก สมมติว่าในชาตินี้คุณได้เกิดเป็นพระราชา คุณมีพระราชวังหลังใหญ่ คุณมีลูกน้อง มีข้าราชบริพาร คุณจะชี้นิ้วสั่งอะไรก็ได้ คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีพระมเหสี คุณมีผู้หญิงอยู่เต็มวัง เวลาคุณออกไปไหน ผู้คนเคารพและกราบไหว้คุณ คุณได้รับคำสรรเสริญจนเบื่อ ผมขอถามคุณว่าคุณยังกล้าที่จะสละสิ่งเหล่านี้ไหม และใช่ครับ เจ้าชายสิทธัตถะพร้อมที่จะสละสิ่งเหล่านี้ และหลังจากออกบวชและได้ตรัสรู้แล้ว พระพุทธองค์ก็ได้กลับมาแสดงธรรม ให้แก่พ่อแม่ ลูกเมีย และญาติ ผู้ที่ได้ฟังธรรมส่วนใหญ่ ก็ได้โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี ไปจนถึงอรหันต์ แล้วแต่กำลังอินทรีย์ของแต่ละคน ไม่เฉพาะแค่โลกมนุษย์เท่านั้น ท่านยังได้ไปแสดงธรรมในทั่วโลกธาตุอีกด้วย ซึ่งแม้ว่าผู้ที่เข้าใจธรรมะของพระองค์ มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ท่านก็ยังคงแสดงธรรม ตอบคำถามและโปรดสัตว์โลก ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตท่าน สิ่งที่สัตว์โลกควรรู้ หรือยิ่งเป็นชาวพุทธแล้วยิ่งต้องรู้ก็คืออริยสัจสี่ พระพุทธเจ้ากำใบไม้ขึ้นมาหนึ่งกำมือ และตรัสสอนว่า ความรู้ที่พระพุทธองค์มีคือป่าใหญ่ทั้งป่า แต่ที่เอามาสอนให้พวกเราได้รู้นั้น มีเพียงแค่ใบไม้หนึ่งกำมือเท่านั้น ซึ่งใบไม้หนึ่งกำมือก็เพียงพอต่อการหลุดพ้นในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ ซึ่งพอผมมาคิดดูแล้ว มันก็จริงตามนั้นครับ เราจะระลึกชาติได้ไปเพื่ออะไร เราจะทำนายได้ไปเพื่ออะไร เราจะเหาะได้ไปเพื่ออะไร ซึ่งบางคนอาจมีความคิดว่า ตอนนี้ฉันสบายดี ฉันไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องพวกนี้ ฉันขอมีความสุขแค่ชาตินี้ชาติเดียวก็พอ หรือบางคนอาจมีความคิดว่า เกิดมาชาติเดียวแล้วก็จบ การกระทำในชาตินี้ก็จะจบในชาตินี้เลย ซึ่งความคิดนี้เป็นความคิดที่อันตรายมากครับ คนที่คิดแบบนี้สามารถทำเลวได้โดยไม่ลังเลสงสัยเลย เพราะคิดว่าผลของการกระทำในชาตินี้จะไม่ส่งผลในชาติต่อไป เพราะมันจบในชาตินี้เลย นี่คือความอันตรายของการคิดแบบนี้ครับ แต่พระพุทธเจ้าให้เรา play safe โอเคแหละ ถ้ามันจบในชาติเดียวก็ดี แต่ถ้าเราทำเลวมาทั้งชีวิตเลย แต่ว่ามันดันมีชาติหน้าล่ะ ผลที่เราทำในชาตินี้ย่อมส่งผลต่อชาติหน้าแน่นอน แล้วคุณลองคิดสิครับว่าคุณทำเลวมาทั้งชีวิต ชาติหน้าคุณจะกลายเป็นอะไร แล้วบางคนอาจจะถามว่า แล้วไหนล่ะ หลักฐานว่าชาติหน้ามีจริง พระพุทธเจ้าก็ให้ฝึกสมาธิจนได้ฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับ ถ้าหากคุณไม่มีเวลา หรือว่าไม่มีกำลังในการทำสมาธิ คุณก็แค่ฟังในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอน หลายคนอาจจะคิดว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้นมันยากมาก ผมอยากจะบอกจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมว่า ยิ่งศึกษาและยิ่งทำความเข้าใจแล้ว มันเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติมากครับ ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ การใช้ชีวิตก็ยิ่งง่ายมากเท่านั้น ยิ่งทำความเข้าใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าใจตัวเองมากเท่านั้น และสุดท้ายนี้เป็นคำสอนของพระองค์ที่ผมชอบมากครับ พระองค์กล่าวกับอานนท์ว่า อานนท์ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ในการบัดนี้หมายความว่าขณะที่พระองค์ยังทรงมีชีวิตอยู่ ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี หมายความว่าหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จปรินิพพานแล้ว จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ ซึ่งหมายความว่าให้เรามีเราเป็นที่พึ่ง โดยที่เราก็พึ่งพระธรรมของพระองค์ ซึ่งเมื่อเราได้เห็นธรรมของพระองค์ ก็หมายความว่าเราเห็นพระองค์เช่นกัน